มาฝึก listening นะครับ แล้วก็รู้จัก idiom ที่ฝรั่งชอบใช้กันนะครับ มาฟังประโยคง่ายๆ ฝึกจับใจความแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้อง มีเรื่องราวง่ายๆ 3 เรื่องเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกฟังกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังทั้งหมด 3 รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยฟังเพื่อพยายามจับใจความให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็รอบ2เนี่ยจะมีคำถามขึ้นมาให้ 3 ข้อนะครับ ฟังอีกหนึ่งครั้งเพื่อพยายามตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็รอบที่3เนี่ยจะขึ้นเนื้อหาให้เลยว่าเรากำลังฟังอะไรอยู่ แล้วก็สามารถฝึกออกเสียงและพูดตามไปด้วยกันได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ชื่อเรื่องว่า Rainy Day นั่นเองครับ
Hi, it's John here. You won't believe what happened today. I was in a rush to get to work and completely forgot my umbrella. Of course, it started raining cats and dogs halfway there. By the time I got to the office, I was soaked. Lesson learned. Always check the weather before leaving.
โอเคครับ พอฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง คำถามข้อแรกถามว่า What did John forget? จอห์นลืมอะไรครับ ระหว่าง his wallet, his keys, his umbrella ข้อ 2 ครับ What does raining cats and dogs mean? สำนวนนี้ครับ raining cats and dogs เนี่ยแปลว่าอะไรครับ ระหว่าง light rain, heavy rain หรือว่า raining all day long ข้อ 3 ครับ What lesson did John learn? จอห์นเรียนรู้บทเรียนอะไรครับ ระหว่างข้อ A bring an umbrella ข้อ B ครับ go to work early หรือข้อ C ครับ check the weather before leaving ตอบได้ไหมครับ ถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไปฟังอีกหนึ่งรอบครับ พร้อมแล้ว ไปครับ
Hi, it's John here. You won't believe what happened today. I was in a rush to get to work and completely forgot my umbrella. Of course, it started raining cats and dogs halfway there. By the time I got to the office, I was soaked. Lesson learned. Always check the weather before leaving.
โอเคครับ พอตอบได้ไหมครับทีนี้มาดูเนื้อหากันนะครับนี่คือสิ่งที่เราฟังไปนะครับ ค่อนข้างยาวนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นคำง่ายๆนะครับ รอบที่3เนี่ยให้ลองฟังแล้วก็ฝึกดูตามออกเสียงตามพูดตามไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Hi, it's John here. You won't believe what happened today. I was in a rush to get to work and completely forgot my umbrella. Of course, it started raining cats and dogs halfway there. By the time I got to the office, I was soaked. Lesson learned. Always check the weather before leaving.
โอเคครับ เขาบอกว่าสวัสดีนี่จอห์นเอง คุณต้องไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ ฉันกำลังรีบออกไปทำงาน แต่ดันลืมสนิทเลยนะครับ ไม่ลืมเอาร่มไปนะครับ แน่นอนฝนมันเริ่มตกแบบหนักนะครับ ฝนเทลงมาเลยเนี่ย ระหว่างที่ผมอยู่กลางทางนะ แล้วก็ตอนที่ผมไปถึงออฟฟิศเนี่ย ผมก็เปียกโชกนะครับนะได้บทเรียนเลยคือ อย่าลืมเช็คสภาพอากาศทุกครั้งก่อนออกเดินทางนั่นเองนะครับ โอเคคำถามแรกครับ จอห์นลืมอะไรครับ กระเป๋าสตางค์กุญแจหรือว่าร่มครับ ตอบข้อ C นะครับ his umbrella นะครับนะ I completely forgot my umbrella นั่นเองนะครับ ต่อมาสำนวนนี้ครับ raining cats and dogs แปลว่าอะไรครับ ระหว่าง light rain ก็คือฝนตกพรำๆนะครับ heavy rain ก็คือตกหนักลงมานะครับ แล้วก็ raining all day long ฝนตกทั้งวันนะครับ ตอบข้อ B นะครับคำนี้แปลว่าฝนเทหรือฟ้ารั่วนะครับ ตกหนักเลยนั่นเอง สุดท้ายครับ จอห์นได้เรียนบทเรียนอะไรครับ ระหว่างต้องไม่ลืมร่มนะครับ 2 คือต้องออกทำงานแต่เช้านะครับ หรือ 3 คือต้องเช็คสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านครับ ข้อ C นั่นเองนะครับหน้า always check the weather before leaving นะครับ lesson learned นั่นเองนะครับ โอเค มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันนะครับ คำแรกคือ in a rush in a rush แปลว่ารีบเร่งนะครับ in a rush แปลว่ารีบเร่งนั่นเอง ต่อมาครับ completely forgot completely forgot completely forgot แปลว่าลืม ลืมสนิทนะครับจำไม่ได้เลยนะครับ ลืมไปเลย ลืมสนิทเลย ต่อมาครับ halfway there halfway there นะครับ แปลว่าไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ฝนมันก็เทลงมานั่นเอง ต่อมาครับ soaked คำนี้ครับ soaked แปลว่าเปียกโชกนะครับนะเพราะว่าฝนมันตกระหว่างทางไงแล้วก็ไม่มีร่มใช่ไหมพอไปถึงออฟฟิศปุ๊บก็เปียกโชกเลยนะครับ soaked นั่นเอง สุดท้ายครับ lesson learned lesson learned ได้รับบทเรียนนะครับ lesson learned นั่นเอง ก็ว่าทุกครั้งต้องเช็คอากาศก่อนออกเดินทางนั่นเองนะครับ สุดท้ายครับสำนวนที่ควรรู้คือ raining cats and dogs นะครับ แปลว่าฝนตกหนักมากนะครับ ฟ้ารั่วลงมาเอ่ยนั่นเอง เรื่องต่อมาครับชื่อว่า My New Shoes รองเท้าคู่ใหม่ของฉัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
Hello everyone, it's Chris. I just got back from the mall, and guess what? I found an amazing sale. Shoes that were normally $100 were marked down to $50. It was such a steal. I couldn't resist, so I bought two pairs. Now my wallet's lighter, but I'm happy.
ฟังออกไหมครับ ฟังทันไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ คำถามข้อแรกถามว่า Where did Chris go? Chris ไปที่ไหนมาครับ ระหว่าง the market, the mall หรือว่า the food hall ข้อ 2 ครับ How much is the reduced price? ราคาที่ลดแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ ระหว่าง 50 หรือว่า 100 หรือว่า 15 ข้อ 3 ครับ What does a steal mean? คำว่า a steal เนี่ยแปลว่าอะไรครับนะ a great deal, very expensive หรือว่า not worth the price ตอบได้ไหมครับ ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไปฟังอีกหนึ่งรอบพร้อมๆกัน ไปครับ
Hello everyone, it's Chris. I just got back from the mall, and guess what? I found an amazing sale. Shoes that were normally $100 were marked down to $50. It was such a steal. I couldn't resist, so I bought two pairs. Now my wallet's lighter, but I'm happy.
โอเคครับ น่าจะพอตอบคำถามได้บ้างนะครับ มาดูเนื้อหากันครับ นี่คือสิ่งที่เราได้ฟังไปนะครับ รอบนี้ให้ลองฟังแล้วก็ดูตามอ่านตามฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกัน พร้อมแล้วไปครับ
Hello everyone, it's Chris. I just got back from the mall, and guess what? I found an amazing sale. Shoes that were normally $100 were marked down to $50. It was such a steal. I couldn't resist, so I bought two pairs. Now my wallet's lighter, but I'm happy.
โอเคครับเขาบอกว่าสวัสดีทุกคน ฉันคริสเอง ฉันเพิ่งกลับมาจากห้างนั่นเอง รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ฉันไปเจอของลดราคาสุดคุ้มมาน่ะ โอ้ รองเท้าเนี่ยที่ปกติราคา 100 เหรียญนะ มันลดลงมาเหลือแค่ 50 เหรียญเอง โห มันถูกเหมือนได้เปล่าเลย ฉันก็เลยอดใจไม่ไหว เป็นไงครับ ฉันซื้อมา 2 คู่ เป็นเหยื่อการตลาดนะ แล้วก็ตอนนี้กระเป๋าตังค์ฉันเบาไปเลยนะ แต่ว่าฉันมีความสุข โอเคคำถามครับ คริสไปที่ไหนมาครับ ระหว่างตลาด ห้าง หรือว่าศูนย์อาหารครับ ตอบข้อ B นะครับ the mall I just got back from the mall นั่นเอง ต่อมาครับ ราคาที่ลดแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ ระหว่าง 50 100 หรือว่า 15 ครับ ตอบข้อ A นะครับจาก 100 นะครับ เหลือ 50 50 นั่นเองนะครับ สุดท้ายครับคำว่า a steal ตรงนี้นะครับ แปลว่าอะไรครับ ระหว่างโอ้ราคาดีมากเลยนะครับ หรือว่าแพงมาก หรือว่าไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ตอบข้อ A นะครับเขาบอกว่าโอ้มัน it was such a steal เหมือนถูกเหมือนได้ฟรีเลยนั่นเองนะครับ ราคาดีมาก a great deal นั่นเอง โอเคครับ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกัน คำแรกคือ got back นะครับ got back แปลว่ากลับมานะครับ กลับมาจากห้างนั่นเอง ต่อมาครับ guess what guess what รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าทายซิมีอะไรนะครับ อยากจะให้มันตื่นเต้นก็ guess what ลองเดาซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต่อมาครับ mark down mark down แปลว่าลดราคานะครับ จาก 100 เหลือ 50 ต่อมาครับ couldn't resist couldn't resist resist แปลว่าต่อต้านนะครับ couldn't ก็แปลว่าทำไม่ได้ ก็แปลว่าต้านไม่ไหวนะครับ อดใจไม่ไหวนั่นเองนะครับ เป็นเหยื่อการตลาดไปแล้วนะครับ ต่อมาครับ lighter lighter นะครับ ถ้าเป็นคำนามเนี่ยจะแปลว่าไฟแช็กนะครับ ถ้าเป็น adjective เนี่ยแปลว่าเบาขึ้นนะครับ กระเป๋าตังค์เบาขึ้นแปลว่าอะไรครับ เงินมันออกไปแล้วไงทำไมครับ กระเป๋าแบนนะครับ กระเป๋าแบนกระเป๋าเบานะครับ ก็จ่ายเงินไปนะครับ 100 เหรียญซื้อไป 2 คู่ถูกไหมสำนวนครับ A steal นะครับ ไม่ใช่แปลว่าขโมยนะ แต่แปลว่าของที่มันถูกมากนะครับ เหมือนได้ฟรีนั่นเอง เรื่องสุดท้ายครับ ชื่อว่า a daily habit แปลว่ากิจวัตรประจำวันนะครับ เป็นยังไงลองไปฟังกันครับ ไป
Hey there, it's Sam. This morning I decided to go jogging in the park. At first, I felt so out of shape, but I kept going. You know what they say, no pain, no gain. After 30 minutes, I felt so much better. Maybe I'll make this a daily habit.
โอเคครับ ฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง คำถามข้อแรกถามว่า What did Sam do this morning? เมื่อเช้านี้แซมทำอะไรครับ ระหว่าง went swimming, went to the gym หรือว่า went jogging ครับ ข้อ 2 ครับ How did Sam feel at first? ตอนแรกเนี่ยแซมรู้สึกยังไงบ้างครับ Energetic, out of shape หรือว่า confident ข้อ 3 ครับ What does no pain no gain mean? คำว่า no pain no gain เนี่ยแปลว่าอะไรครับ ระหว่าง avoid hard work, rest is better than effort ข้อ 4 ครับ You need to work hard to succeed ตอบได้ไหมครับ ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไปฟังอีกหนึ่งรอบพร้อมๆกัน พร้อมแล้วไปครับ
Hey there, it's Sam. This morning I decided to go jogging in the park. At first, I felt so out of shape, but I kept going. You know what they say, no pain, no gain. After 30 minutes, I felt so much better. Maybe I'll make this a daily habit.
โอเคครับ น่าจะพอตอบคำถามได้ใช่ไหมครับ มาดูเฉลยกันนะครับ อันนี้คือเนื้อหาที่ฟังไปนะครับ ไปฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ลองฝึกออกเสียงตามไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมแล้ว ไปครับ
Hey there, it's Sam. This morning I decided to go jogging in the park. At first, I felt so out of shape, but I kept going. You know what they say, no pain, no gain. After 30 minutes, I felt so much better. Maybe I'll make this a daily habit.
โอเคครับทุกคน ฉันแซมเองนะ เมื่อเช้าเนี่ยฉันตัดสินใจที่จะออกไปวิ่งจ็อกกิ้งในสวน ตอนแรกเนี่ยฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยฟิตเลยนะครับ แต่ว่าฉันก็ยังคงฝืนแล้วก็ทำต่อไปวิ่งต่อไปนะ คุณรู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไรกัน เขาบอกว่า no pain no gain นะครับ ต่อมาผ่านไป 30 นาทีเนี่ยฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะครับ บางทีฉันคิดว่าฉันจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เป็นกิจวัตรประจำวันดีกว่า ก็คือวิ่งจ็อกกิ้งทุกวันนั่นเองนะครับคำถามคือแซมไปที่ไหนมาครับเมื่อเช้านี้ครับ ระหว่างไปว่ายน้ำไปฟิตเนสครับ หรือว่าไปวิ่งจ็อกกิ้งครับ ตอบข้อ C นะครับนะ I decided to go jogging in the park นะครับ ไปวิ่งจ็อกกิ้งมา ข้อ 2 ถามว่าตอนแรกเนี่ยแซมรู้สึกยังไงบ้างครับ ระหว่างมีพลังงานนะครับ กระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่านะครับ หรือว่าโอ้ไม่ค่อยฟิตเลยนะครับ ไม่ค่อยไหว หรือว่ามั่นใจนะครับ ตอบข้อ ข้อ B นะครับนะ at first I felt so out of shape แปลว่าโอ้ตอนแรกเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยฟิตนะครับ ไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยไหวนั่นเอง สุดท้ายครับคำว่า no pain no gain แปลว่าอะไรครับ ระหว่างหลีกเลี่ยงที่จะทำงานหนักครับ หรือว่าการพักผ่อนเนี่ยดีกว่าความทุ่มเท หรือว่าคุณจำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อจะประสบความสำเร็จครับ น่าจะเป็นข้อไหนครับ ตอบข้อ C นะครับนะ no pain no gain นะครับ ถ้าไม่ทำงานหนักก็ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ไม่ทุ่มเทไม่ลงแรงก็ไม่ได้กลับมาประมาณนั้นเนาะถ้าเขาไม่วิ่งเนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้ออกกำลังกายนั่นเองนะครับ โอเค มาดูคำศัพท์ที่สำคัญกันนะครับคำแรกคือคำว่า jogging นะครับ jogging jogging คือวิ่งเหยาะๆนะครับ วิ่งสบายๆนะต่อมาครับ out of shape out of shape แปลว่าไม่ฟิตหรือว่าไม่แข็งแรงนะครับ out of shape ต่อมาครับ kept going kept going แปลว่าทำต่อไปนะครับ แม้ว่าจะไม่ฟิตเนี่ย แต่ว่า I kept going ฉันยังคงวิ่งต่อไป ยังคงทำต่อไป ต่อมาครับ felt better นะครับ แปลว่ารู้สึกดีขึ้น อันนี้ felt so much better ก็แปลว่ารู้สึกดีขึ้นมากเลยนะครับ felt better นะครับ felt better รู้สึกดีขึ้น สุดท้ายครับ a daily habit a daily habit แปลว่ากิจวัตรประจำวันนะครับ habit แปลว่านิสัยนะ daily ก็แปลว่าทุกวันนะครับ เป็นสิ่งที่ทำทุกวันหรือว่ากิจวัตรประจำวันนั่นเองนะครับ แล้วก็ idiom ที่น่าสนใจครับคือ no pain no gain นะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ อยากได้ต้องทุ่มเทนะครับ ใครที่ไปฟิตเนสน่าจะเข้าใจดีใช่ไหมเวลาเล่นฟิตเนสเนี่ยมันก็จะปวดใช่ไหมเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันจะมีกล้ามเนื้อสร้างขึ้นมาว่าเราได้ออกกำลังกายนะครับ เจ็บแล้วก็พักผ่อนเพียงพอกินอาหารที่ดี สุดท้ายร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนั้นนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าจะพอฟังออกจับใจความได้แล้วก็ตอบคำถามกันได้บ้างนะครับ ใครที่ฟังไม่ออกตอบคำถามไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับแล้วคุณจะเก่งขึ้นเองนะครับ ขอแค่อย่าถอดใจนะครับ ฝึกทุกวันนะครับ คุณจะเก่งขึ้นแน่นอนคำถามท้ายบทครับคำไหนแปลว่ารสจัดครับ ระหว่างข้อ A bland bland ข้อ B ครับ savory savory คำหนึ่งแปลว่ารสจืดครับ อีกคำหนึ่งแปลว่ารสจัดครับคำไหนแปลว่ารสจัดครับ bland หรือว่า savory พิมพ์ตอบในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนให้เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ